เข้าชมงาน
ค่าเข้าคนละ 50 บาท
สามารถลงทะเบียนร่วมกิจกรรม Young Wild Explorer
ก็จะมีกิจกรรมตักปลา
เพื่อร่วมชมงาน
ให้อาหารสัตว์
โดยมีพี่ๆไกด์นำทัวร์ชมสัตว์แปลกในงานดังนี้ค่ะ
การจำหน่ายบัตรค่ะ เมื่อคุณรับบัตรทุกอย่างเรียบแล้วก็เมื่อเข้ามาตรงประตูด้านหน้าจะเจอกับน้องเจ้าหน้าที่ที่คอยรับบัตรเข้างานอยู่ คุณจะได้รับสแตมป์ ตัวสแตมป์ไม่ว่าจะเป็นที่ข้อมือข้อแขนต่างๆเลยนะคะ สามารถที่จะใช้เข้าและออกงานได้ตลอดทั้งวัน
โอเค กิ้งก่า
เมื่อคุณออกไปแล้วจะกลับเข้ามาใหม่แค่โชว์สแตมป์ให้กับเจ้าหน้าที่ดู
ผิง
ก็สามารถเข้างานได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อบัตรใหม่นะคะ ส่วนประตูทางออกจะอยู่บริเวณประตูทางเข้าจะอยู่ด้านหน้าเวทีทางออกจะอยู่ประตูถัดไปเราใช้ประตูเข้าและประตูออกคนละประตูนะคะสำหรับงานนี้เลยค่ะอย่างที่บอกไปว่า
กิ้งก่า
กลับมากันแบบยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ เพราะว่างานนี้นะคะเรางาน The Mall Life Store Jungle Walk ของเราด้านในถ้ำจะมีสัตว์แปลกนานาชนิดมากมาย
นกแก้ว มันกินถั่วอยู่
และยังมีเจ้าจระเข้เรแรงภายในด้วย ปกติทั่วไป
เม่นเผือก
ก็ไปดูน้องได้เลยค่ะน้องจะอยู่บริเวณด้านข้างเวทีช่องกลางและยังมีจิงโจ้ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่รอเขามาอยู่กับพวกเรานะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันรวมถึงลูกสิงโต
นอนหลับอยู่ ผิงผิง เม่นเผือก แรงกลิ่นแรง
เจ้าป่า
อ่า
น้อยค่ะที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามี
เต่า สุกาต้า
สิงโตที่กระจายอยู่ทั่วโลกที่หลากหลายที่เลยค่ะแต่ว่าก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้วเราจึงนะคะช่วยกัน
สุกาต้า น้องพูดอะไรคุกกี้อ่ะ
อนุรักษ์น้องเอาไว้ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ทวีปแอฟริกาแล้วก็ทวีปเอเชียเท่านั้นเลยค่ะนะใครที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์นะคะก็สามารถที่จะดูข้อมูลศึกษาหาข้อมูลต่างๆได้ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีอัลปาก้าสีน่ารักน้องลาบูบูและก็น้อง
ผิง ผิงมันงง ผิงขึ้นไปดูวันนี้มีอะไรผิง
ด้วยและยังน่าบอกเลยค่ะน้องลาบูบูคนนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าสนุนมากกระเป๋าเลยแต่น้องลาบูบูเป็นชาวไทยแลนด์ของไทยแล้วนะคะซึ่งจุดเด่นของเขาเลยค่ะความสวยของเขา
มีเต่าผิง เต่าสุกาต้า
ความล่า ความล่าน้องเหลืองค่ะขอน้องดูได้เลยเนาะและใครที่อยากจะร่วมบุญร่วมด้วยช่วยกันให้น้องลาปาก้าไปถ่ายรูปกันที่กันได้นะคะ100
นกอะไรอ่ะ
บาทค่ะ
มันคือนกอะไรอ่ะ
และด้านหลังก็จะมีโซน
เฮ้ยผิงจิงโจ้
ป้อนอาหาร
ผิงนี่ผิงอันนี้
ถ่ายรูปครบเลย
มีจิงโจ้ด้วย แคนการู
ที่บอกเลยว่าสวยมากๆใครที่ชอบความสวยอย่างและ
โอ้
นะคะเป็นที่จระเข้ ตอนนี้น้องจระเข้ตัวนะคะ
งู
แล้วก็จะมีการมากมายค่ะมีโซนด้วยนะคะที่อยากจะใกล้ชิดกับน้องงูให้น้องนะคะลองจับลองสัมผัสต่างๆนะคะก็จะไปที่
เฮ้ยผิง meerkat
Exotic Camp Cafe ได้เลยค่ะ จะอยู่ตรงโค้งด้านข้างนะจ๊ะและใครที่ยังไม่เจอนกฮูกเลย
meerkat meerkat
นกฮูกอยู่ในถ้ำนะคะกลางคืนเขาจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนส่วนกลางวันก็เห็นค่ะแต่อาจจะเทียบไม่เท่ากับตอนกลางคืนนะคะส่วน
เฮ้ยมันเยี่ยว ผิง
ท่านใดค่ะที่อยากจะหาอะไรรับประทานค่ะบริเวณด้านหน้าเลยค่ะเรามีพักโซนนะคะมีการเครื่องดื่มขนมต่างๆมากมายแล้วก็มีป๊อปคอร์นจาก
แมงมุม ห้ามจับนะ
ค่ะ
แมงมุม
ตัว
ตัวอยู่ใน
ผิงมาดูนี่เร็วผิง
เอาหนังสือก่อน
รวมถึงค่ะก็ได้รับส่วนลด
จำลองชีวิตสัตว์ในถ้ำผิงผิง
เราเริ่มได้แล้วนะคะ
จระเข้
5,000 สิทธิ์ตลอดรายการเลยและ 29 point ค่ะได้รับสิทธิ์ขี่ม้า1รอบนะจ๊ะจำกัด 300 สิทธิ์ตลอดรายการและ 50 point ค่ะรับส่วนลด
ไหนอะ ไม่เห็นเลย
50 บาทเล่นยูโรบันจี้จำกัด
จระเข้เกเร
200 สิทธิ์ตลอดรายการเลยค่ะซึ่ง ทุกคนก็สามารถที่จะทำกิจกรรมหรือว่าเดินรอบๆงานชมทุกๆอย่างในงานของเราได้จนถึงเวลา 3 ทุ่มตรงของทุกวันเลยนะคะพร้อมกับวันนี้พิเศษมาช่วง
ตัวอะไรผิงงู
5 โมงเย็นนะคะหลายๆท่านบอกตรงนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยเขาตั้งใจมาฟัง MC หรอเปล่าหรอกเขาอยากให้ MC ลงเต็มที่แล้ววันนี้มารอใครคะ
งู ในนี้มีแต่งู
อันนี้คือยังไม่เต็มฮอลของเรานะคะเนาะเก็บเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวตอน
ผิง เหยี่ยว
5 โมงเย็นค่ะคุณจะได้เจอกับคุณแจนซึ่งเขามาพร้อมกับน้องกันด้าน้องกันด้าเป็นใคร
เหยี่ยว
ยังไงเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับเขานะคะที่บนเวทีว่าความเป็นไปเป็นมาของเขาแล้วทำไมมางานนี้มาออกงานนี้ได้เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะใคร
โอ้ยผิง ผิงดูดิ กบยักษ์ เออ ตัวใหญ่กว่าแขนไปอีกอะ
จริงๆมันไม่ได้มองตามแล้วตามอยู่ ตาอยู่เฉย ตาอยู่เฉยแล้วเหมือนมองตาม
ผิงเนี่ยผิงของจริงผิงดูนะอันนี้ของจริง อันนี้ของจริง
ตาอย่างโตอ่ะโอ้โห
อันนี้ของจริง
ไม่มองเลย
จิ้งเหลน
ก็เหมือนมากเลยเอา
ผิงตะขาบ ตะขาบอันนี้ผิง
ไม่เอามองอะไรเลย
แมงมุม งูดำ เฮ้ยผิงอะไรอ่ะตัวนี้ ผิง ซินดี้ดูนี่ตัวอะไร
โอ้เฮลเนาะ
ตัวอะไร
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
เจ๊ไม่ใช่
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
แมลงสาบ
อ๋อตุ๊กแก
ตุ๊กแก
แกมันกินแมลงสาบ
เอ๋ ย เออลื่นนะสุดยอดเลยดูมือมันดิผิง ซินดี้ดูมือมันดิ
ไปดูอันนี้มาดิมีแคทบอย
อะไรนะ
แคทบอย
อะไรคือแคทบอย
อันนั้นอ่ะ
แมงป่อง
ดูแล้ว
มันลอกคราบเต็มเลย
ใช่อ่ะ
แมงป่องช้าง
มองไม่เห็นอ่ะ
อะไรนะ
ตัวอะไรมันออกมาแล้ว ขยับตรงนี้ขยับ
ไม่รู้แสดงว่าไม่มีแหละมั้งผิง ไม่มีผิง
ไม่พ่อตัวอยู่
แมงป่องทะเลทราย เนี่ยมีตัวเล็กๆตัวนิดเดียว
ตัวกระติ้งเดียวนี่น่าผักเลย
มันเขียว
กล้าเล่นปะ
ไม่กล้าหรอก
ไป ผิงผิงกล้าเล่นป่ะกล้าอยู่แล้ว สกัง ผิง
ใช่ไงเราของ
ไหม
อยากได้สักครั้ง
เอาไหนผิงดูกันผิง Marble Frog หมาป่าผิง ผิงมาดูกัน โอ้ยน่ารักจังเลย เหมือนหมาเลยหมาจิ้งจอก ผิง อย่าเข้าใกล้นะมันกัดนะ
แต่เหม็น
กัดนะอาบอกให้นะพวกเนี้ย
เหม็นอยากให้หันนกอ่ะ
เดี๋ยว นกตัวไหนอ่ะ
นกไม่ถึงนก
นี่ตัวอะไรอ่ะ สกังค์ นี่ไงมันนอนอยู่ในนั้น สกังค์ตัวเหม็น กังตัวเหม็น ผิงทางนี้ เนี่ยซินดี้แค่
โอ้ยดูเดือดจัด จับดีๆ
ตั้งขึ้นซินดี้ตั้งขึ้นถูกต้อง เจอหมูแย่งคุณน้อง
เขาก็ใช้ตัวนี้มั่งนี่หมก
เอาแบ่งให้เลย
จะกินก๋วยเตี๋ยวเขาแล้ว
เข้าไปถ่ายด้วยได้ไหมครับ ส่งโอเคไปผิงผิงเข้าไปซินดี้เข้าแล้ว ระวังระวังหกผิงจะหกแล้วหก เอาผิงเข้าไว้ดิผิงเดินเข้าไป
โอ้ยมันกัดนิ้ว
ไม่กัดหรอกโอ้โหตาย
กัดนิ้วค่ะ
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยผิง มันเกาะมือป้าเต็มเลยผิง เนี่ยซินดี้มันเกาะมือเต็มเลย
กัดนิ้วอ่ะเมื่อกี้
มันไม่กัดมันเกาะนิ้ว
เนี่ยมันกัดเนี่ยเป็นรอยเลยแต่มันไม่เลือดออก
โอ้ย ผิงเรือมันเดินเนี่ย เดินได้แต่อย่าขี้นะจ๊ะ ผิง ขอบคุณครับ
ม้า
ม้าแคะ
ม้ากับม้า
อันนี้คืออะไรซินดี้ หนูอ้อย อย่างกับหนูบ้าน <laughs> ตัวใหญ่
แล้วหนูที่บ้านนั่นแหละตัวใหญ่
นี่ตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร นาคเนี่ยผิง ผิง ผิงในคลิปมันตัวเล็กไงแต่นี่ตัวใหญ่เฮ้ยหางมันน่ากลัว
ตัวนี้ที่ขุดดินเหรอ เออหางเหมือนงูอ่ะ
หางเงินหนูบ้านเลย
ไม่หางน่ากลัวเหมือนงูอ่ะ
ทางนี้ นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรอ่ะ ซินดี้อ๋อสล็อต ทำไมมันนอนอย่างเงี้ยปกติมันต้องนอนข้างบน สล็อต แกะ
แกะแบะเออ
เมียวเมียว
ไม่ทำอะไร S
เมียวเมียว
S S O S หมู
ตัวอะไรใส่ มันคือตัวอะไร มันคือตัวจีเน็ต ไอผิงตัวเนี้ยรู้ไหมคืออะไรผิง รู้ว่ามันทำอะไรซินดี้
หมาจิ้งจอก ตด
ไม่ใช่ตบมันจะสีน้ำลายใส่ตัวลามะ นี่ตัวอะไรนก
มันมอง ตัวอะไร มอง มองอะไร
นี่มันผิงผิงนี่มา ฮะผิงผิง นี่มันผิงผิงนี่มา
บนโอ้
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ฟันเหยิน
อันปากก้า
ร้อย
เนี่ยมันชอบสีน้ำลายเนี่ยแต่เนี่ย
เราไม่อยู่ใกล้นะไม่ยอมถุย
มันชอบสีน้ำลายตัวอันปากก้า
อ่ะพี่อ่ะ มีชานมไข่มุกติด ชานมไข่มุกติดอยู่เต็มเลย
หนูฮิปโป
อะไรอ๋อไอ้หนู มือหนู
อันนี้มันผิงผิง
ไม่
ผิงผิง
ฟ้า
ผิงผิง
ทำไมมันฟันเหยินอยู่
อ๋อเดี๋ยวมีดารามา
นี่หิน
น่ารักมากเลย น่ารักจัดเลย ไม่น่ารัก หนูค่ะ ระวัง
เนี่ยอยากได้
ม้า
ไม่ออกนอนไปเลย
จระเข้
โอ้ยอย่าดึงมือขนาดนั้นเราเจ็บ
งูพ่นพิษ งูเขียวหางไหม้ งูปล้องทอง มานี่ทางนี้ผิง งูจงอาง
งูจงอางก็
ตัวนี้มันเคยเข้าบ้านเรา แล้วเฮียเป็นคนไล่ ไปไล่มันเอาไม้
เฮ้ย
จี้มันมันก็หนี
มีคนนกจริงด้วย
เกล็ดเป็นรูปผีเสื้อเขาบอก
ทำไมมีบางตัวเก็บเป็นรูปนี้
ตัวนี้มีพิษแรงมาก งูแมวเซาพิษอันตราย ซินดี้อันเนี้ย นี่
เป็นรูปผีเสื้อเนี่ย
อันเนี้ยงูกระปะ
เนี่ยรูป
เวลาโดนกัดแล้วนะแขนขาเน่าเลยตัวนี้แรงมากกัดแล้วตายแน่งูกระปะเนี่ยพิษแรงมาก นะทำให้เกิดเนื้อเยื่อตายรุนแรงได้อันนี้แหละยาก
ตัด อันเนี้ย ที่เราเจอในห้อง
งูเขียวหางไหม
อันนี้ไง
ผิง
อันนี้ค่ะที่เรา
ผิง สิงโต
สิงโตเรามองเป็นแค่แมวนะ
สิงโต นอนหลับ
สิงโตเหมือนแมวเลย
นี่ลูกสิงโตซิมบ้า สุกตะ ตัวนี้มันอยู่ไหนอะ
ตัวนี้อยู่
เห็นดิขึ้นไปดูนกกัน
โอ๊ย อะไรไอ้ขี้ไอ้เหี้ย ไม่อยากเจอหมีฉันไม่อยู่
ผิงมันเด้เอง มันหนีไม่มันหนีนะ
กลัวนู่นกลัว แม่มันกลัว
มันกลัว มันจะหนีไปไหน นะหนี เอออย่าไปใกล้กัน ไอ้มันอายไหมเดี๋ยวดิมันไม่อยากถ่ายกล้องด้วยมันอาย เอาสู้กันแล้ว
กองฟ้าแตกปึ้ง ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมีมาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบายเอ้ยอย่าสวีทกันเลยนะ โอ้โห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  โอ้โห ไอก็ไอ